สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ตอบถามตามโพสต์ครับ อยู่กับผมแท็กซี่ครับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ผู้ชมทาง YouTube นะครับ ทาง TikTok นะครับ ก็ได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มาตอบคำถามให้นะครับ ครบรอบ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็วุ่นๆนะครับ ก็อาจจะมีห่างหายไปบ้างนะครับ ในส่วนของคลิปนะครับ เพราะว่าบางทีก็มีทั้งลูกค้าหน้าร้านด้วยนะครับ แล้วก็มีไปส่งของต่างๆนะครับ หรือว่าไปหายานะครับ ไปพูดคุยเจรจาธุรกิจต่างๆ ก็บางทีอาจจะไม่มีเวลามาทำคลิปดีๆ แบบนี้ให้นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ได้กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันได้เลยนะครับสำหรับตอบถามตามโพสต์ก็ตามชื่อครับง่ายๆนะครับ มีเวลาแอดโพสต์อะไรไปนะครับ ก็จะมีคำถามมาถามใต้โพสต์แล้วแอดก็จะมาตอบให้นะครับ ก็รวบรวมนะครับ ปกติก็คือทำหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งคลิปสำหรับตอนในส่วนของช่วงตอบถามตามโพสต์นะครับ วันนี้ยาเยอะนะครับ อาจจะต้องไปไวกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า เกือบเกือบสิบวันได้มั้งนะครับ ที่ไม่ห่างหายสำหรับช่วงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตอบให้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ วันนี้นะครับก็จะมีที่ได้โพสต์ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับในเรื่องของยาเพี้ยไฟนั่นเองนะครับตอนนี้เพี้ยไฟในหลาย ๆ พืชที่แอดดูแลอยู่นะครับ โดยเฉพาะพืชผักนะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือถั่วแตงนะครับ ก็พอเข้าหน้าแล้งทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่องของเพี้ยไฟมาก เพราะมันดื้อครับ ยิ่งแล้งยิ่งร้อนนะครับ อากาศยิ่งแห้งมันจะยิ่งดื้อนะครับจำตรงนี้ไว้เลยนะครับ หน้าฝนอะไรอาจจะเบาหน่อยแต่หน้าแล้งเนี่ยท่านสู้ยาก ยาเองมันก็มี ขีดจำกัดของมันนะครับ มีความเก่งเฉพาะด้านก็ลองศึกษาดูว่าอยากจะใช้ตัวไหนนะครับ ปกติเราใช้ยาเพี้ยไฟก็หลากหลายเนาะ ส่วนใหญ่ก็ที่จะแนะนำกันเลย หรือว่าที่หลาย ๆ ร้านค้าแถวๆบ้านท่านก็จะจัดให้ก็คือในกลุ่มของกลุ่ม ซี เอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะเซทามีพิด อิมิดาคอพิด อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น ในส่วนของไทมีท็อกแซมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นกันบ่อยๆเนาะ แต่วันนี้แอดจะหยิบ มาเป็นคู่หนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นกลุ่ม ซี เอ นี่แหละ โคไทอานิดินนะครับ ตัวนี้ความเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะ เป็นรูปครีมเป็นยาเย็นนะ แล้วก็สามารถฉีดผ่าดอกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วให้เอามาบวกกับตัวนี้นะครับ สารกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับสารฟอร์มีทาเนตไฮโดรคลอไรด์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี จากกลุ่ม หนึ่ง เอ เนาะ ซี เอ บวก หนึ่ง เอ แบบนี้ ชุดแบบนี้ประมาณสัก ห้า เป้นะครับ ปกติเนี่ยหนึ่งขวดมันได้ถังประมาณ สองร้อย ลิตร แต่แอดว่ามันจะอาจจะบางไปนะครับ เอาสักร้อยลิตรนะครับ ถึงว่ามันจะเข้มข้นหน่อยนะครับ ก็ใช้ สิบ ซีซี แล้วก็ตัวนี้แบ่งให้ได้ ห้า ถังนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ ถังนี่หมายถึงถัง ยี่สิบ ลิตรนะ โอเค ชุดแบบนี้นะครับ ลองใช้ดูนะครับ ก็ราคาก็ประหยัดด้วยเพราะมันเป็นซองขนาดร้อยกรัมนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ซีซี นะครับ ใช้ง่ายๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพี้ยไฟที่มันดื้อยา แล้วก็ ท่านทำเล็กๆน้อยๆทำไม่เยอะก็ใช้ชุดนี้น่าจะเหมาะสมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามสักนิดนึงนะครับ นะครับคำถามมีหลายๆท่าน นะครับอย่างเช่นคุณจะไม่หยุดถ้ายังไม่สุดขอบฟ้าสารไดกระโซนฉีดผ่าดอกมะละกอได้ไหมฉีดได้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าเอาไปฉีดแล้วนะครับยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะ จากประสบการณ์ลูกค้าที่เขาลองซื้อไปฉีดนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้ได้ดีนะครับแล้วก็คุณทีจุงทีจังเนี่ยนะครับ พริกฉีดได้ไหมตัวนี้แนะนำเลยครับในพริกมะเขือถั่วแตงนะครับในในกลุ่มพืชผักใช้ได้ไม้ผลใช้ได้นะครับ แล้วก็คุณสุภาพรสมดีนะครับถามเรื่องราคาเข้ามาแจ้งไปแล้วนะครับ คุณละชนีรัชชานะครับทุเรียนกำลังออกดอกใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับชุดนี้นะครับแล้วก็ คุณมนูเสี่ยง เสี่ยงฉีนะครับชอบตอนพี่ยิ้มนะครับอ่าพี่ตอนยิ้มนะครับแมนดีเอ๊ะมันรู้สึกแปลกๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับลูกค้าชอบโอเคละนะครับคุณภูวนาถนะครับสงวนทรัพย์สนใจนะครับก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับใครที่ มีปัญหาเรื่องเพี้ยไฟก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นชุดเล็กๆชุดยาชุดเล็กๆนะครับ แล้วก็นะครับก็จะมีเรื่องของข้อความที่ทักทายกันเช้าๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค มีอยู่เรื่องนึงอาจจะต้องต้องพูดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นข้อความที่สื่อสารออกไปเนาะเพราะธุรกิจคือการตอบโจทย์ใครบางคนเท่านั้นไม่สามารถตอบโจทย์ตลาดทั้งหมดได้บางคนจึงต้องการหมอยามากกว่าเถ้าแก่หรือของราคาถูกนะครับตรงนี้หลายๆท่านอ่านแล้วก็น่าจะเข้าใจแต่ก็มีหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับอย่างเช่นบอกว่าทำไมมาร้านแอดมียาไม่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 เยอะนะครับไม่เยอะนี่งงเลยไม่เยอะชนิดหรือว่าไม่เยอะจำนวนน่าจะหมายถึงไม่เยอะจำนวนเนาะแอดเองอาจจะไม่ได้ซื้อของไม่ได้ปริมาณมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยสินเชื่อไม่ได้มีเครดิตให้นะครับมันก็จะไม่ได้ตอบจะตอบโจทย์ตลาดในบางบางส่วนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่แอดเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ระบบเครดิตเนาะปลูกข้าวโพดปลูกพืชไร่นะครับเอาปุ๋ยเอายากันไปแล้วก็ไปเคลียร์กันหน้าเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยก็มีคิดดอกเบี้ยคิดอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่งอีกตลาดหนึ่งซึ่งแอดจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับแอดเป็นเรื่องของอ่าอ่าเขาเรียกว่าการขายแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับแอดเชี่ยวชาญเรื่องยาตรงนี้แอดก็จะอยู่เรื่องยาก็จะไม่ได้ไปลุยในตลาดที่แอดไม่ได้ถนัดนะครับหรือไม่มีกำลังไม่มีสายป่านมากพอแบบนี้นะครับท่านใดที่คิดว่าแนวทางแบบนี้นะครับเราคุยกันได้พูดคุยกันได้แอดเป็นที่ปรึกษาให้ท่านได้แบบนี้ถึงเข้ามาคุยกันนะครับนี่คือถึงถึงแอดถึงบอกว่าธุรกิจบางธุรกิจมันจะตอบโจทย์บางคนคนที่มาติดตามแอดเนี่ยแสดงว่าคิดว่าแอดตอบโจทย์แต่ถ้าบางคนเขาไม่ได้มาติดตามว่าโอ้ยแค่ร้านเล็กๆนะครับแค่หมอยามีความรู้ไม่ได้มีทุนให้ไม่ได้มีเครดิตให้ตรงนี้ก็จะไม่ได้ตอบโจทย์กันนะครับก็จะไม่ได้มาพูดคุยกันแต่ก็ปรึกษากันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับท่านอาจจะใช้ความรู้ของแอดเนี่ยแอดยินดีให้อยู่แล้วก็ไป เชื่อหรือว่าไปเซ็นกับร้านแถวบ้านก็ได้ไม่เป็นไรนะครับโอเคช่วยเหลือกันไปนะครับโดยทางมิติไหนได้ที่แอดพอช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ ไปต่อนะครับ อ่าโอเค นะครับแล้วก็นะครับมีเรื่องยานะครับวันนี้ต้องบอกว่าจะเน้นยาแมลงกับเรื่องของอ่าในส่วนของฮอร์โมนนิดนึงนะครับเรื่องของยาเชื้อราแทบไม่ได้หยิบมาเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งอาจจะมีน้อยนะครับเรื่องของเชื้อราในบางบางพืชบางอะไรนะครับแล้วค่อยมาคุยกันตรงนั้นนะครับ เรื่องของยาหนอนใยแอดได้แนะนำไปนะครับแล้วก็ด้วงหมัดผักหนอนกระทู้ผักนะครับยาหลักๆนะครับที่เรารู้จักกันมานานเลยก็คือตัวนี้นะครับ สไปโรเตตาเมตนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งตัวเนาะหนอนใยผักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็น สารฟูเบนไดอะไมด์นะครับอันนี้จากกลุ่มยี่สิบแปดเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด เอ โทเฟนไพแลตนะครับแล้วบางคนก็ใช้ ยี่สิบสอง เอ ด้วยนะจะ ตัวนี้จะเป็นตัวบวกเนาะสารอินด็อกสคาบนะครับอันนี้นะมันจะมีอินด็อกสคาบเดี่ยวก็มีนะครับก็ใช้ได้นะครับก็พวกนี้ก็ยังใช้กันอยู่ในหลายๆพื้นที่แต่บางพื้นที่ดื้อแล้วเขาก็เปลี่ยนสลับยาใช้กันไปเดี๋ยวมาดูคำถามนิดนึงนะครับ อบอกคุณอ๋อเพจภาคกลางค้าส่งเคมีเกษตรนะครับเฮียหนุ่มบอกว่าสุดทุกตัวครับใช่ครับสุดทุกอย่างครับราคาด้วย <laughs> นะครับแล้วก็ผมปลูกพริกนะครับคนนี้บอกปลูกพริกแมลงหวี่ขาวเยอะมากเลยใช้ตัวไหนได้เอาแบบอ่าแบบเสด็จเลยทีเดียวมีไหมเอ่อตรงนี้ตอบเลยก่อนนะครับว่ามันมันไม่มีแน่นอนนะครับยาแมงหวี่ขาวเนี่ยต้องใช้หลายๆตัวสลับกันไปนะครับหลักๆที่แอดใช้อยู่ตอนนี้ก็มีไพรีฟ็อกซิเฟนนะครับอ่าอ่า อ่าอะไรนะตัวแต่ก่อนนะครับฟอร์อาฟอนิคามิดนะครับกลุ่มยี่สิบเก้านะครับแล้วก็กลุ่ม หนึ่ง บี พิริมิฟอร์ดก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่ม สี่ ดี เนาะฟูไฟลาดิฟฟูโรนแอดวันนี้แอดจะไม่ได้หยิบมาเนาะตัวที่หยิบมาก็จะเป็นตัวนี้แนะนำตัวนี้แล้วกัน นะครับไพริฟ็อกซิเฟนเนาะแล้วก็พิริมิฟอร์ดตัวนี้นะครับเมทิลตัวนี้นะครับแล้วก็จริงๆสไปโรเตตาแมทก็ใช้ได้นะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับในส่วนของแมงหวี่ขาวจะครับจากคุณยังไหวสบายมากนะครับแล้วก็คุณไมเคิลถามมาชุดนี้น้ำกี่ลิตรประมาณสี่ร้อยลิตรนะครับ อ่าคุณศักดิ์หออ่าหอมทองนะครับถามเรื่องราคาไม่ได้แจ้งอ่าแจ้งไปทาง อ่าข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หนอนห่อใบถั่วจากคุณดุดดาวนะครับถามเข้ามานะครับดุดดาวอาจปรุนะครับอ่าตัวที่หนอนชอนใบแอดแนะนำไอ้ไม่ใช่หนอนชอนใบหนอนห่อใบนะครับแอดแนะนำคู่นี้แล้วกันนะครับเป็นสารจากกลุ่มสิบห้าบวกอ่า ยี่สิบเอ็ด เอ เนาะตัวนี้โนวานูรอนมาบวกกับเบต้าไซบูทินกลุ่ม สาม เอ ใช้อย่างละ ยี่สิบห้า ซีซีทีเด็ดเลยครับได้ทั้งดูดซึมทั้งน็อกทั้งการหนอนลอกคราบนะครับโอเค หนอนเจาะดอกถั่วนะครับก็คล้ายๆกันใช้ชุดเมื่อกี้ก็ได้หรือจะเอาเป็นชุดนี้ก็ได้แอดชอบนะครับเอามาบวกกับเป็นตัวกลุ่มสิบแปดเป็นกันหนอนลอกคราบสองตัวเลยนะครับบวกอินด็อกสคาบวันนี้ก็ได้หนอนเจาะดอกนะครับเจาะดอกห่อใบมีหมดนะครับโอเค แล้วก็ คุณรณยาผ่านผิวบอกว่าทาคุมิแถวบ้านหาซื้อไม่ได้แล้วขอสอบถามราคาหน่อยนะครับแจ้งไปแล้วส่งของไปแล้วนะครับคุณอุ้ยพรนะครับเทียนทายนะครับ เทียทายนะครับก็สอบถามราคาไปแล้วนะครับคุณริชาร์ดเกตก็ สอบถามราคาไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตอบคำถามให้ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็อาจจะมีโพสต์หนึ่งนะครับโพสต์นี้อย่างที่บอกครับอ่าเคยเห็นโพสต์นี้บ้างนะครับก็แอดบอกว่าจริงๆแล้วแอดก็เก่งขึ้นทุกวันนะไม่ได้ชมตัวเองนะแต่บอกว่าเพราะอะไรเพราะแอด รับปัญหาแก้ปัญหาให้กับลูกเพจเยอะมากตอนนี้สมาชิกเราเหลืออีกสิบกว่าคนเนี่ยจะครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับใน YouTube อีกมีประมาณ สามพัน คนนะใน TikTok ประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนนะครับก็มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อปัญหามันเยอะนะครับมันก็ได้ฝึกสมองฝึกวิธีการเลือกใช้ยานะครับการจัดสูตรยามันก็จะทำให้ ฝีมือเราพัฒนาขึ้นเรียกว่าเก่งทุกวันอ่านหนังสือก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่มันสู้ไม่ได้กับการที่เรารับปัญหาจากทางลูกเพจหรือลูกค้านะครับแล้วแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยตรงนี้มันจะพัฒนาตัวเราได้ดีกว่าเหมือนก็บอกว่าบางคนบอกให้ลงไปในพื้นที่หรือลงมือทำนั่นเองนะครับบางทีอ่านก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่เจอของจริงมันไม่รู้หรอกนะครับโอเคไปต่อนะครับ หลายๆท่านก็ให้กำลังใจกันเข้ามาเนาะโอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องยาอะไรนะครับ ช่วง สี่ห้า วันก่อนก็จะเน้นเรื่องตลกตลกเนาะเป็นสายฮาๆบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับชีวิตผมเกิดมาทั้งชีวิตนะฮะเนี่ย อ่ามีเยอะแยะเลยนะครับที่มาถามยากับผมแล้วไปซื้อยาร้านอื่นนี่เรื่องจริงนะครับ อันนี้ไม่ใช่นั่นนะแซวกันเล่นเนาะอ่าบอกกับคุณนุสลานะครับบอกว่าอ่าแอดจะตามไปด่าเขาไหมคงไม่ไปตามด่าเขานะครับยังไหวสบายคุณยังไหวสบายมากใจเย็นครับ ท่าน รับปรึกษาอย่างเดียวเลยเนาะคุณ รณฤทธิ์นะครับบอกใจเย็นๆเดี๋ยวซื้ออยู่แล้วนะครับขอบคุณมากเลยคุณ นงนุชนะครับบอกว่าเหมือนจะอยากระบายนะครับ <laughs> คุณบรเมศบอกซ้ำนะอันนี้มุกนี้ซ้ำนะโอเคได้ครับคุณไพศาลนะครับบอกว่าทำร้ายจิตใจกันเหลือเกินนะฮะไม่เป็นไรครับรับได้ครับเจ็บมาเยอะ <laughs> นะครับต่อไปเนาะอ่าอย่างที่แอดเคยบอกตอนแอดเปิดร้านเนี่ยเรื่องต้นเนี่ยแอดขายในพื้นที่เป็นหลักไม่ได้ขายออนไลน์นะครับปีสองปีแรกเนาะก่อนที่จะมาเจอโควิดแล้วก็เริ่มมาปรับตัวเองเป็นการขายออนไลน์นะอ่าช่วงแรกก็เข้าไร่เข้าสวนอะไรเงี้ยเราก็จะมีอ่ สโลแกนประจำร้านเนาะเข้าถึงไร่ดูถึงนารักษาถึงสวนนะเป็นสโลแกนที่คิดมาแล้วก็เออมันก็พยายามจะไปทำให้มันได้แบบนั้นเหนื่อยมากแผกปุ๋ยส่งยานะครับตอนนี้ก็ขายออนไลน์เป็นหลักแล้วนะครับก็ในร้านก็อาจจะเบาลงไปนะอาจจะขอเปลี่ยนสโลแกนนิดนึงนะครับเป็นเปิดสายขายมั่วส่งผิดปิดไว <laughs> อันนี้ขำๆนะไม่ได้ไปทำอย่างนั้นหรอกแต่เปิดสายก็มีบ้างนะครับแต่ขายมั่วไม่ขายแน่นอนนะครับส่งผิดก็อาจจะมีนิดหน่อยนะอ่าแต่ปิดไวนี่ชัวร์ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับก็ใครจะต้องการคำปรึกษาหรือเข้ามาหาที่ร้านก็โทรถามกันสักนิดนึงอยู่ไหมอยู่ไม่อยู่นะครับบางทีก็มีธุระปะปังเนาะต้องไปกันบ้างนะครับโอเคนะครับยินดีช่วยอ่าเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็เข้าปีที่หกแล้วนะครับที่เราได้ได้มาช่วยเหลือกันตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องที่แอดให้ตอบคำถามนะครับเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวหลังปีใหม่น่าจะมีจับฉลากให้รางวัลกันสักนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับที่ให้ดูไปนะครับมันมียาเถื่อนเยอะครับตอนนี้ยาปลอมยาเถื่อนยาก๊อปปี้ยาสวมทะเบียนเยอะแยะมากมายเลยในในแอป ซื้อของทั้งหลายนะครับก็ระวังด้วยเนาะถ้าไม่แน่ใจก็สอบถามกันก่อนได้นะครับโอเคแล้วก็ มีเรื่องของ เพลี้ยแป้งเพลี้ยเกล็ดหอยขาวนะแอดได้ส่งส่งภาพไปให้ได้ดูแล้วนะครับในโพสต์เนาะก็ได้แนะนำยาไปแล้วระดับหนึ่งนะและในมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ในมะขามเทศนะครับตอนนี้ก็จะเจอเพลี้ยเกล็ดหอยขาวแล้วก็เพลี้ยแป้งนะครับยาที่แอดแนะนำไปมีตัวไหนบ้างเนาะก็ถ้าเอาถูกๆเลยเนาะแอดก็แนะนำในส่วนของนี่เลย White Oil บวกกับไทมีท็อกแซมเนาะนี่สูตรโบราณมากโบราณมากเลยนะใช้ได้นะครับก็ยังโอเคอยู่นะแล้วก็ ตัวไหนอีกนะครับก็จะเป็นนี่ก็ได้สไปโรเตตาแมทก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็น สิบสองอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ ดี เนาะแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับเก่งมากเพลี้ยแป้งเพลี้ยเกล็ดหอยขาวนะครับแล้วก็เป็นสารตัวเดียวกันนะแต่คนละเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้สารในกลุ่ม หนึ่ง บี บ้างอ่าตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นอ่าโพไทโอฟอร์ดนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ในกลุ่ม หนึ่ง บี เหมือนกันนะครับพิริมิฟอร์ดเมทิลตัวนี้ใช้ได้นะครับโอเคนะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้ตัวไหนเนาะไม่มีคำถามอะไรมีคนแชร์เยอะอยู่นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับโอเคไปต่อต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดในส่วนของบำรุงดอกนะครับใน ส่วนของมะลินะครับมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับแอดได้แนะนำไปแล้วก็ชุดประมาณนี้เนาะมันก็จะมีปุ๋ยเกล็ดที่จะเป็นสูตรหก สามสิบ สามสิบอย่างนี้นะครับแล้วก็จะบวกกับตัวเปิดตาดอกหนึ่งตัวนะครับบวกกับตัวแคลเซียมโบรอนบวกแมกอีกหนึ่งตัวแล้วก็จะบวกกับตัวอะมิโนปลาอีกหนึ่งขวดแบบนี้นะครับในชุดของคนที่ทำดอกมะลินะครับโซนตอนนี้กำแพงเพชรแถวอำเภอขานุนะครับแล้วก็แถวแถวชุมแสงนครสวรรค์เนี่ยสั่งซื้อเข้ามาเยอะมากเลยนะครับดีไม่ดียังไงก็ลองเอาไปใช้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมา ให้ความเห็นกันแนะนำกันเนาะโอเคหนึ่งชุดเนี่ยได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลิตรนะครับโอเคนะครับแต่ละชุดเนี่ยก็คือจัดจากความ น่าจะเป็นแล้วก็การใช้แล้วก็พอไปใช้แล้วมาประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เอามายึดเป็นแนวทางในการที่จะแนะนำให้กับลูกค้านะครับโอเคนะครับมีคุณทีจุงถามเรื่องราคาเข้ามาแจ้งไปแล้วนะครับโอเคไปต่อนะครับมีสินค้าใหม่ได้แนะนำไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับเฮเลนาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทางด่วนเนาะเรื่องของหลักๆเลยก็คือการเพิ่ม แป้งเพิ่มน้ำตาลเนาะแล้วก็สะสมอาหารขยายขนาดผลอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้ฟื้นฟูต้นนะครับที่มันไม่ค่อยโตผ่านน้ำท่วมมาก็ได้นะครับหรือเร่งการเข้า การสุกการเข้าสีของ ผลไม้หรือในส่วนของพริกอะไรพวกนี้นะครับได้นะครับมะเขือเทศใช้ได้แบบนี้เลยนะครับหนึ่งขวดห้าร้อยซีซีใช้น้ำได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ลิตรนะครับถ้าเอาแบบปึ๊กๆเลยก็ใส่สี่ร้อยลิตรนะครับ อ่าเดี๋ยวดูซิมีคำถามคำถามเยอะนะครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนนะสังเกตจะมีคนถามเยอะอย่างเงี้ยคุณสิทธิโชคนะครับสุริยาตนะครับถามว่ายาอะไรตอบไปแล้วเนาะคุณบัญชาภาพนอกถามขวดเท่าไหร่นะครับคุณสมพงษ์บำรุงวงศ์นะครับ คุณพเยา สลาคุณนะครับนะครับก็มีคนถามเรื่องราคาแจ้งไปหมดแล้วเนาะส่งของไปหมดแล้วนะครับคุณพัฒวุฒิเกต ศรี สมยศนะครับบอกว่ามีไซโตไคนินเพียวๆไหมแนะนำในในใน Shopee ใน Lazada เลยครับแต่ต้องระวังดูให้ดีๆเนาะจริงๆแอดเคยเอามาขายพักหลังไม่ค่อยมีลูกค้าใครใช้เพียวๆเนาะถ้าใช้เพียวๆต้องลองหาซื้อลองสอบตรงโทรไปสอบถามเขาก่อนว่าชัวร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะคุณสามารถสิริเวชส่งให้แล้วนะครับคุณทวัชชัยสอบถามเข้ามาคุณเธอคือชีวิตคุณเอกพวีบุปผานะครับคุณสิริชัยกะปังทิพย์นะครับถามเรื่องราคามาราคาเข้ามาตอบให้ไปแล้วคุณจำหลัดบุญสนองใช้ในพริกได้ไหมใช้ได้นะครับ คุณยังไหวสบายมากนะยาอะไรตอบไปแล้วนะครับคุณมนเทียนนะครับ คอนคำนะครับวันนี้ก็ถามราคาเข้ามาคุณสมยศเริ่มตระกูลใหม่นะคุณโจเสียน สายทานนะครับถามว่าใช้มะระจีนได้ไหมใช้ได้นะครับโอเค คุณสุดาวันบอกอยากได้ยาเร่งสุกเนาะยาเร่งสุกที่แอดแนะนำแบบเมื่อกี้เลยใช้คู่นี้นะครับ ใช้แล้วก็จะเร่งสุกได้ไวเนาะแดงไวอะไรพวกนี้มะเขือเทศแดงไวพริกแดงไวเนาะอ่าใช้แบบนี้ไปเลยเนาะคีอะมิโนบวกกับเฮเลนาตัวนี้นะครับเป็นฮอร์โมนใหม่เนาะอันนี้ทางแอดได้การันตีรับรองเรื่องของ ผลผลิตที่จะได้หรือคุณภาพของ ตัว product สองตัวนี้นะครับโอเคใช้ทุเรียนได้ไหมทุเรียนออกดอกน้อยถ้าออกดอกน้อยนะครับแอดแนะนำใช้ตัวเปิดตาดอกคู่กับเฮเลนาแบบนี้ นะครับอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเคจะเน้นเรื่องของการเปิดตาดอกเยอะๆนะครับโอเคคุณรุ่งอรุณนะครับสั่งซื้อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อนะครับก็จะมีเรื่องของยาในกลุ่มยี่สิบแปดเนาะแนะนำกันบ่อยๆนะยี่สิบแปดมีอยู่สามตัวนะครับแบบนี้โชว์ทีเดียวเลยนะครับ คอแลนทานิลิโพไซแอนทานิลิโพแล้วก็ฟูเบนไดอะไมด์นะครับพวกนี้เป็นยาเทพๆยาแพงก็ได้เกือบเรียกว่าทุกหนอนเลยแหละนะครับก็ลองใช้ดูราคาสูงหน่อยแต่ค่อนข้างชัวร์นะครับก็ยาพวกนี้ยาดังอยู่แล้วก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากเรื่องอัตราอะไรค่อยมาถามใครจะใช้ก็ว่ากันนะครับมีคนแชร์ออกไปพอสมควรนะครับอย่างเงี้ยมีคนบอกคุณลุงอรุณบอกว่าชุดนี้ขุนพลทั้งนั้นเลยใช่ครับขุนพลเลยขุนพลนำโด่งเลยนำราคานะครับ <laughs> ต่อมา product ใหม่ตัวหนึ่งคือนามิตัวนี้นะครับอ่าให้อยากให้ลองใช้ดูเป็นสาหร่ายน้ำเขียวใสมรกตนะครับตัวนี้จะประกอบด้วยสาหร่ายผงนะครับแล้วก็สาหร่ายเกลียวทองนะครับมีปริมาณบรรจุ ส่วนผสมเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะบอกว่าจะอุดมไปด้วยอะมิโนต่างๆนะครับแล้วที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตเนาะหลักๆพวกนี้จะใช้เรื่องของการแตกตาแตกกอแตกยอดแตกแขนงแตกตาดอกอะไรพวกนี้นะครับสาหร่ายเราก็ใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับตัวนี้แต่เป็นตัวนี้จะเป็นน้ำเขียวใสนะโอเคมีคำถามเข้ามาพอสมควรนะครับเรามีคนสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ใช้ คุณ ที อาร์ อ่านมาเลย ที อาร์ นี่ นะครับถามว่าใช้ในทุเรียนได้ไหมใช้ได้นะครับคุณเอชยานันนะครับบอกว่าสนใจเนาะคุณจักริดนะคุณธีรศักดิ์นะครับแล้วก็คุณพัฒนานะครับแล้วก็คุณสุภาพรนะครับสอบถามว่าใช้ในมันได้ไหมใช้ได้ดีครับเป็นช่วงแตกต้นแตกแขนงนะครับช่วงหนึ่งเดือนถึงสามเดือนก่อนลงหัวใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค หาปุ๋ยเกตบวกไปสักนิดนึงนะครับคุณสุภาพรเนาะคุณ ละไม้นะครับบอกราคาเท่าไหร่ถามเข้ามานะครับต้นหอมไม่ค่อยเขียวเลยหมายถึงอหอมนะหอมไม่ค่อยเขียวเลยนี่ถ้าไม่เขียวแนะนำคู่นี้เลยครับทีแลนด์บวกกับแม็กแคปพัทนะโอเคนะอัตราเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยมาถามนะครับไปต่อนะ แล้วก็มียาคู่หนึ่งเป็นยาเพี้ยไฟเพิ่งแนะนำไปวันก่อนนะครับเป็นคู่นี้เป็นกลุ่มห้านะครับสปิโนแซตบวกกับกลุ่มสิบห้าโนวานูรอนตัวนี้คือตัวที่จะไปฆ่าเพี้ยไฟมันได้หนอนด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นยาคุมไข่เพี้ยไฟนะครับรับรองโดยนักวิชาการจากกรมวิชาการเลยว่ามันได้ไข่เพี้ยไฟนะใช้คู่กันแบบนี้ราคาอาจจะสูงหน่อยจะถือว่าใช้ได้ดีแล้วก็กำจัดหนอนทุกหนอนได้ด้วยนะครับรวมทั้งหนอนใยเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับคำถามเยอะนะครับเข้ามาพอสมควรตอบไม่ทันเลยถ้าส่วนใหญ่ถามราคานะอย่างคุณออสเดสนะครับคุณออสอ่าโพเชนนะครับคุณก้าวก้าวใหม่นะครับคุณย่าน้องน็อตนะครับอ่าคุณโชกุลคุณบุญตานะครับคุณจำหลัดนะครับคุณอ่าอะไรเนี่ย คุณแมนซ่านะครับถามเข้ามาก็เยอะเลยนะครับ ก็แจ้งราคาไปหมดแล้วเนาะทางช่อง ข้อความแอดจะไม่แจ้งหน้าโพสเท่าไหร่นะครับคุณณัฐพลนะครับถามเรื่องเพี้ยหอยได้ไหมเพี้ยหอยอาจจะไม่เก่งนะ แนะนำเพี้ยหอยนะเป็นพวกนี้ดีกว่า นะครับ pirimiphos นะครับ prothiofos ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว spirotetramat นะครับหรือ pyriproxyfen นี่นะครับเพลี้ยหอยเนาะโอเคไปต่อนะครับ เรื่องราคาแอดจะข้ามไปเนาะส่วนใหญ่จะถามราคาแอดขอผ่านก่อนแล้วกัน นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ช่วงนี้มีการระบาดเมื่อเช้านี้เพิ่งเอาให้ดูเนาะนี่บางคนนี่เดินเข้าไปไปถามร้านอื่นเขาบอกว่าเป็นร้านน้ำค้าง <laughs> ผมแอดก็งงปั๊บพอเอาให้ดูบอกถามลุงลุงตาดีๆไหมไม่ต้องดูปกติเราจะดูหลังใบเนาะแต่นี่มันขึ้นหน้าใบเลยครับนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็บริเวณนี้นะครับบริเวณที่อ่าเส้นเส้นเส้นใบเส้นใบเนี่ยนะครับอ่าตัวเรียกก้านใบเนี่ยมันจะมีร่องแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าขุยขุยเป็นใยเหมือนใยแมงมุมนะครับสีขาวๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตัวแดงๆวิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนรูปที่แอดโพสไปให้ดูแล้วอันนี้ก็คือสรุปง่ายๆมันคือไรแดงนะไม่ใช่เพี้ยไฟไม่ใช่ราน้ำค้างนะครับโอเคใครที่ปลูกบอนหรือไม้ใบช่วงนี้ก็จะเจอปัญหาไรแดงสักนิดนึงนะแอดแนะนำแบบนี้นะครับตัวง่ายๆที่สุดถูกๆสุดก็ไพริดาเบนแบบนี้นะครับหรือเอาดีขึ้นมาก็จะเป็นตัวสารพวกนี้นะครับเป็นกลุ่ม ยี่สิบสามตัวนี้จะเป็นสไปโรไดโคเฟนนะครับอ่านี้ก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นตัวนี้นะครับกลุ่ม ยี่สิบห้า เอ นะครับตัวนี้จะเป็นไซอ่าไซอีโนไพราเฟนชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าจะให้มันคุมนานๆแนะนำให้ใช้ยาคุมไข่ ไรแดงนะครับเข้าไปคือเฮกซี่ไทซอกจากกลุ่ม สิบ เอ แบบนี้นะครับโอเคผสมผสานได้เลยเนาะคำถามยังไม่มีเข้ามานะครับเพิ่งเป็นโพสต์ใหม่ล่าสุดโอเควันนี้ได้เนื้อหาสาระพอสมควรนะครับหลักๆจะเป็นเรื่องของยาแมลงเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ได้พูดถึงยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็เรื่องของยาเชื้อราต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับ ตอบถามตามโพสต์นะเพราะว่าแอดก็ไล่ตามโพสต์ไปมีใครมาถามอะไรก็พยายามจะตอบไปให้นะครับตกหล่นยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพัฒนาขึ้นทำให้ดีครอบคลุมยิ่งกว่าเดิมนะครับโอเคนะครับก็ติดตามกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับเป็นกำลังกำลังใจให้กันมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันอยู่กันไปยาวๆแบบนี้นะครับสบายๆนะครับสไตล์ ผมเองนะครับแบบนี้แท็กซี่คนเดิมจาก พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้คงต้องขอขอลาทุกท่านไปก่อนลิ้นพันท้ายคลิปซะอีกนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ